7 8 9 10โอ้โห เฮ้ยกลิ่นเงินนี่มันหอมจริงๆเลยเว้ย
พี่ฟ้าคะพี่ฟ้า เงินเดือนของฉันออกแล้วนะคะ
ของผมก็ออกแล้วเหมือนกันครับ
แล้วคุณได้เงินเดือนเท่าไหร่เหรอคะ
ผมได้ 10,000 บาทครับ
โอ้โห ส่วนฉันได้เงินเดือน 12,000 บาทค่ะ
โอ้โหถ้าอย่างนั้นเย็นนี้เนี่ยเราสองคนต้องไปกินหมูกระทะฉลองกันแล้วล่ะ
แต่ว่า เงินเดือนของเราสองคนรวมกันยังไม่พอไปจ่ายค่ารักษาพยาบาลของพ่อเลยนะคะ
นั้น ถ้างั้นเงินพวกนี้ทั้งหมด คุณเก็บไว้เถอะครับ ส่วนเรื่องหมูกระทะ ไว้โอกาสหน้าเราสองคนค่อยไปกินก็ได้เนาะ
ค่ะ สวัสดีค่ะเจ้านาย
สวัสดีครับเจ้านาย
เงินเดือนออกแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ
เมื่อกี้ฉันได้ยินพวกคุณสองคนคุยกัน แล้วนี่พวกคุณได้เงินเดือนเท่าไหร่กันล่ะ
อ๋อ สามีของฉันได้เงินเดือน 10,000 บาท ส่วนฉันได้เงินเดือน 12,000 บาทค่ะ
นี่ พวกคุณแน่ใจแล้วเหรอ
แน่ใจสิคะ ฉันเพิ่งนับไปเมื่อกี้เองค่ะ
ค่ะ งั้นเดี๋ยวหลังเลิกงาน พวกคุณสองคนมาพบฉันที่ห้องทำงานของฉันหน่อยนะคะ
ได้เลยค่ะ
ครับ
ไปทำงานได้แล้วค่ะ
ค่ะ
ฮัลโหลผู้จัดการตั้ง หลังเลิกงานคุณขึ้นมาพบฉันที่ห้องทำงานของฉันด้วยนะ อืม โอเค เชิญค่ะ
เจ้านายครับ เจ้านายเรียกหาผมแล้วครับ
ใช่ แม่บ้านกับรปภ.ของบริษัทเรา คุณจ่ายเงินเดือนให้พวกเขาเรียบร้อยแล้วใช่ไหม แล้ว คุณจ่ายเงินเดือนให้พวกเขาเท่าไหร่
เออ จะจ่ายเรียบร้อยแล้วครับ ผมก็ให้ไปคนละ18,000 บาทไงครับเจ้านาย
คุณแน่ใจใช่ไหม ว่าคุณจ่ายเงินเดือนให้พวกเขา 18,000 บาท
แน่ใจสิครับเจ้านาย ผมจะโกหกเจ้านายเรื่องนี้ทำไมล่ะครับ
ตั้ง นี่คุณยังไม่ยอมรับความจริงเหรอ เมื่อกี้ ฉันเห็นทุกอย่างแล้ว คนหนึ่งได้เงินเดือนไปแค่ 10,000 บาท ส่วนอีกคน ได้เงินเดือนไปแค่ 12,000 บาท
น้อย ไอ้พวกสองคนนั้นคงไม่อยากทำงานที่นี่แล้วสินะ
ตั้ง ฉันว่าคุณมากกว่าที่ไม่อยากทำงานที่บริษัทนี้ คุณเชื่อไหม ฉันสามารถไล่คุณออกจากบริษัทนี้ได้ทันที
เจ้านายครับ อย่าไล่ผมออกเลยนะครับ นี่ครับ นี่เป็นเงินเดือนของพวกเขาสองคน ผมคืนให้นะครับ แต่เจ้านายอย่าไล่ผมออกเลยนะครับ นะครับเจ้านาย
เดี๋ยวฉันค่อยคิดบัญชีกับคุณทีหลังก็แล้วกัน คุณรีบออกไปจากห้องฉันได้แล้ว ออกไป
ครับ
เจ้านายคะ พวกเราสองคนมาแล้วค่ะ ไม่ทราบว่าที่เจ้านายเรียกพวกเราสองคนมาหา เจ้านายมีเรื่องอะไรกับพวกเราหรือเปล่าคะ
เงินเดือนของพวกคุณ คือ 18,000 บาทนะ
อะไรนะครับ เงินเดือนของพวกเราคือ 18,000 บาทงั้นเหรอครับ
ใช่ ผู้จัดการตั้งเขาโกงเงินเดือนของพวกคุณ ต่อไปถ้าเกิดว่าพวกคุณได้รับเงินเดือนไม่ครบก็แจ้งฉันได้เลยนะ นี่เป็นเงินที่พวกคุณสมควรได้รับมัน รับไปสิ
ขอบคุณเจ้านายมากๆเลยนะคะ
อ๋อ ใช่สิ เมื่อกี้ฉันได้ยินพวกคุณสองคนคุยกัน บอกว่าพ่อของพวกคุณไม่สบายไม่ใช่เหรอ พอดีฉันมีของบำรุงอยู่นะ รบกวนพวกคุณสองคนเอาไปฝากให้คุณพ่อของพวกคุณด้วยนะ ส่วนพวกคุณเนี่ยก็กลับบ้านไปดูแลท่านได้แล้ว รอให้อาการป่วยของท่านหายดีก่อน แล้วค่อยกลับมาทำงานนะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณเจ้านายมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณเจ้านายมากเลยนะครับ
ไม่เป็นไร ไม่ต้องเกรงใจหรอก ไป รีบกลับบ้านได้แล้ว
ค่ะ